ในชุดต่อไปนี้เป็นชุดที่ต้องบอกว่าจำนวน สี่สิบสาม ชุดจาก สิบเอ็ด อำเภอที่ได้มีการออกแบบสรรสร้างเพื่อให้มีการประกวดผ้าและคัดเลือกมาในจำนวน สี่สิบสาม ชุดนี้
ครับสำหรับสำหรับในชุดแรกนะครับจากอำเภอเมืองลพบุรีครับมีทั้งหมดสี่ชุดครับมาด้วยชุดแรกนะครับชื่อชุดที่ส่งเข้าประกวดนุ่งจงสดห่มสบายผ้าขาวม้าไทยประยุกต์ครับสำหรับผู้ออกแบบคือคุณพันธิพาแสงคล้อยและคุณชนะพงษ์จันโทกุลครับ
นางแบบของเรานะคะนางสาวนภาพรสมประสงค์ค่ะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกลำพาน
แนวคิดในการออกแบบครับเพื่อสร้างคุณค่าเอกลักษณ์รักษาภูมิปัญญาท้องถิ่นผ้าขาวม้าทอมือของตำบลโคกลำพานครับซึ่งวันนี้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกลำพานท่านเป็นแบบเองเลยนะครับเป็นการนำผ้าขาวม้ามาประยุกต์ใช้นะครับในการตัดผ้าชุดไทยใส่ให้สนุกครับ
ค่ะ และแน่นอนค่ะสำหรับผ้าไทยที่เราได้เห็นนี้นะคะในชุดต่อไปของอำเภอเมืองลพบุรีที่ได้ผ่านการเข้ามาประกวดนะคะชื่อของชุดที่ส่งเข้าประกวดก็คือหวายร่าเริงชื่อของผู้ออกแบบก็คือคุณศศิธรช่วยค้ำชูผู้ออกแบบนั้นเป็นคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเมืองลพบุรีค่ะผู้เดินแบบนางสาววิธาดาวัยการยุทธผ้าที่สวมใส่เป็นผ้าทอมือนะคะได้แรงบันดาลใจจากลวดลายจากต้นหวายย้อมด้วยสีธรรมชาติออกแบบสไตล์มินิมอลมีแบบเดียวและตัวเดียวในโลกด้วย
และในชุดที่สามนี้นะครับเป็นชุดไทยรามันผู้ออกแบบคือคุณสุธาวดีขำดีครับและนางแบบของเราครับคือคุณสุธาธรรมอ่อนสวัยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางขันหมากครับโดยแนวคิดของชุดนั้นคือชุดชาติพันธุ์ไทยรามันผ้าถุงลายหลุกตยาและผ้าสบายปักเพื่อถ่ายทอดเอกลักษณ์ชนชาติพันธุ์ไทยรามันตำบลบางขันหมากอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีครับ
ค่ะในส่วนของการออกแบบตัดเย็บนะคะพี่น้องไทยรามันในเขตตำบลบางขันหมากนั้นจะมีเอกลักษณ์ในส่วนของการห่มคลุมด้วยเสื้อผ้าเต็มไปด้วยสีสันที่แพรวพราว
ครับและในชุดสุดท้ ของอำเภอเมืองลพบุรีครับ ชื่อชุดผ้าทอลพบุรีรุ่นไหนก็ใส่สวยครับ ออกแบบโดยคุณชุติรัตน์แก้วภักดีครับ และได้รับเกียรติจากนางแบบคุณวิภาสิริแก้วภักดี ออกแบบจากผ้าทอลพบุรีพื้นถิ่นให้มีสไตล์เรียบหรู เสริมบุคลิกของผู้สวมใส่ให้ดูดีทันสมัย ใส่ได้ทุกวัยและในทุกโอกาส เพื่อต้องการส่งเสริมภูมิปัญญาผ้าทอของคนลพบุรี ว่าลพบุรีไม่ได้มีแค่ลิง แต่ยังมีผ้าทอฝีมือคนลพบุรีอีกด้วยครับ
นี่แหละค่ะ จากอำเภอเมืองลพบุรีนะคะ ผู้ที่ได้ผ่านในส่วนของการคัดเลือกมาจากหลากหลายชุด
และนั่นคือ สี่ ชุดแรกจากอำเภอเมืองลพบุรีครับ
ขอเชิญเดินบนแคทวอล์กอีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนนะคะที่มาเที่ยวชมชุดสวยๆงามๆนี้ได้เห็นความหลากหลายของผ้าไทยที่ได้ผ่านการคัดเลือกออกแบบ เพื่อให้สวยสดงดงามแล้วก็ลงตัวในการหยิบมาสวมใส่ในทุกโอกาส แล้วก็ในทุกเวลาด้วย
ครับและในลำดับที่สองครับจากอำเภอท่าวุ้งครับมีทั้งหมดสองชุดครับ ในชุดแรกนั้นชื่อชุดว่าวานอนหัตถศิลป์ถิ่นละโว ผู้ออกแบบคือคุณชยานิตตะวันแสงเพชร
ค่ะ
ตำแหน่งครูสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองลพบุรีครับ
จ้ะ
และได้คุณณัฐนนท์เทศธรรมครับนักศึกษาสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีเป็นนางแบบ แนวคิดในการออกแบบชุดออกแบบชุดให้ใส่ได้ในทุกโอกาสใส่สนุกได้ทั้งสองลุคสองสไตล์เมื่อใส่แจ็คเก็ตคลุมก็ดูเป็นทางการและเมื่อถอดเสื้อคลุมออกก็จะเป็นชุดเดรสตัวเก๋ครับ
และจะเห็นได้ว่านะคะในเนื้อผ้านั้นมีลวดลายของวานอนจริงๆค่ะ เข้าใจออกแบบแล้วก็มีลูกเล่นนะคะในลวดลายของเนื้อผ้าโดยตรงเลยทีเดียว
และในชุดที่สองนี้นะครับชื่อชุดที่ส่งเข้าประกวดคือชุดบงกฎนารีออกแบบโดยคุณชยานิตตะวันแสงเพชรเช่นกันครับตำแหน่งครูสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองลพบุรีครับและได้คุณสุทธิวัฒน์ภักดีชีพตำแหน่งนักศึกษาสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีเป็นนางแบบครับ
สำหรับแนวคิดในการออกแบบนะคะ ได้แรงบันดาลใจจากชุดไทยจิตรลดาค่ะ นำมาประยุกต์ให้ทันสมัยภายใต้แนวคิดผ้าไทยใส่ให้สนุก จึงได้หลากหลายรูปแบบในเรื่องของการตกแต่งนะคะ
ครับและทั้งสองชุดนั้นนะครับคือชุดที่ส่งเข้าประกวดจากอำเภอท่าวุ้งครับชุดที่หนึ่งคือชุดวานอนหัตถศิลป์ถิ่นละโวและชุดที่สองคือชุดบงกฎนารีครับ
นอกจากอำเภอท่าวุ้งแล้วหนึ่งในสิบเอ็ดอำเภอที่จะส่งเข้าประกวดนะคะ ซึ่งเป เป็นอำเภอชัยบาดาลค่ะ
มีทั้งหมดสองชุดด้วยกันนะครับแม่
จากอำเภอชัยบาดาลชุดแรกค่ะน้องพี
ครับสำหรับชุดแรกที่ส่งเข้าประกวดนะครับชื่อชุดว่า Blue Angel ชื่อผู้ออกแบบคือคุณรุ่งละวีพันธ์ศรีดาตำแหน่งประธานกิตติมศักดิ์กลุ่มวิสาหกิจชุมชนสตรีตำบลม่วงค่อม โดยได้นางแบบเป็นคุณจิราวันวงเขียวตำแหน่งคณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลท่าดินดำโดยแนวคิดในการออกแบบเป็นผ้าทอมัดหมี่ผลิตภัณฑ์โอท็อปจากศูนย์พัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นอำเภอโคกเจริญเพื่ออนุมัติภูมิปัญญาท้องถิ่นผ้าไทยสร้างรายได้สู่ชุมชนครับ
ค่ะ
และในชุดที่สองนะครับคือชุด
และ
Black Butterfly ครับชื่อผู้ออกแบบคือคุณรุ่งละวีพันธ์ศรีดาเช่นกันครับตำแหน่งประธานกิตติมศักดิ์กลุ่มวิสาหกิจชุมชนสตรีตำบลม่วงค่อม โดยได้นางแบบคือคุณรัตติยาเกตชัยประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลท่าดินดำสำหรับแนวคิดในการออกแบบชุดครับแม่
ค่ะต้องบอกว่าใช้ผ้าทอมัดหมี่นะคะผลิตภัณฑ์โอท็อปจากศูนย์พัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่น อำเภอโคกเจริญออกแบบให้ดูคล่องแคล่วเรียบหรูแต่ว่าทันสมัยและลงตัวที่สุดในยุคนี้ เป็นสาวที่เข้มแข็งแข็งแกร่งและว่องไวค่ะ และนี่คือนะคะเนื้อผ้าจากอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนางแบบสองสาวสองชีวิตที่มาอย่างกิ๊บเก๋สวยงามและดูสง่าค่ะ
ครับสำหรับชุดแรกนะครับจากอำเภอชัยบาดาลครับชุด Blue Angel ครับและชุดที่สองชุด Black Butterfly ครับ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนางแบบทั้งสองท่านของเรานะครับ ตามมาด้วยอำเภอถัดไปครับ มาด้วยกันทั้งหมดสี่ชุดครับจากอำเภอพัฒนานิคม
โอ้ นำโดยท่านนายอำเภอเลยใช่ไหมครับน้องพี
ครับสำหรับชุดแรกนะครับชุดภูษาป่าสัก ชื่อผู้ออกแบบคือคุณสุมนมานจันทราทิพย์ตำแหน่งสมาชิกสมาขออภัยครับสมาชิกสตรีตำบลชอนน้อย โดยได้นายแบบเป็นคุณธนณัฐอาจินกิจตำแหน่งนายอำเภอพัฒนานิคมแนวคิดในการออกแบบทักซิโดใช้ผ้าฝ้ายย้อมสีธรรมชาติจากเปลือกทองกวาวเปลือกประดู่และลูกมะเกลือออกแบบตัดเย็บเพื่อเพิ่มความเรียบหรูครับ สำหรับในชุดที่สองครับแม่
ครับชุดที่สองนะคะจะเป็นชุดที่ชื่อว่าเพียงธาราชลสิทธิ์ ซึ่งผู้ออกแบบก็คือ นางสุมนมานจันทราทิพย์ ผู้ออกแบบก็คือสมาชิกสตรีตำบลชอน้อย สำหรับนางแบบของเราในวันนี้นะคะก็คือคุณเพียงโสพินห่วงญาตินายกกิ่งกาชาดอำเภอพัฒนานิคมนั่นเองค่ะได้แรงบันดาลใจมาจากไหนครับน้องพี
ครับ ครับซึ่งแรงบันดาลใจจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ในการปล่อยน้ำจากประตูน้ำให้กับพื้นที่ทางการเกษตรโดยตัวเดรสมีลักษณะเข้ารูปส่วนกระโปรงยาวถึงข้อเท้าเปรียบเสมือนถึงสายน้ำที่ไหลสู่พื้นที่ครับ
ค่ะ และผู้เดินแบบจากอำเภอพัฒนานิคมท่านที่สามค่ะ
ชื่อชุดแสงงามแห่งบ้านโคกสลุงครับผู้ออกแบบคือคุณเรียมคลองสุวรรณตำแหน่งสมาชิกสตรีตำบลชอนน้อย ได้รับเกียรติจากคุณปัทศรมีชิดสมท่านพัฒนาการอำเภอพัฒนานิคมครับ
นับว่าเป็นการออกแบบที่เก๋มากนะคะต้องบอกว่าชอบเลยแหละ
ครับซึ่งแนวคิดในการตัดชุดครับแม่
เน้น เน้นการตัดเย็บแบบรัดรูปเอาไว้สวมทับเสื้อชั้นในอีกทีค่ะสามารถใส่เป็นแบบทางการหรือว่าไม่เป็นทางการก็ได้
ครับและนั่นคือ
ถอดเสื้อคลุมออกมาแล้ว ยังเป็นเสื้อเก๋ๆนะคะที่เป็นเสื้อแขนกุ้น
ครับ
ใส่ได้หลายโอกาสเลยทีเดียวค่ะ
และนั่นคือคอนเซปต์และรูปแบบของชุดแสงงามแห่งบ้านโคกสลุงครับ และในชุดที่สี่ครับชุดสุดท้ายของอำเภอพัฒนานิคมที่ส่งเข้าประกวดครับชื่อชุดมัจฉาป่าสักผู้ออกแบบคือคุณประสบโชคศรีชัยตำแหน่งสมาชิกสตรีตำบลหนองบัวครับโดยได้นางแบบของเราในวันนี้คือคุณสรัญญาธรปิยโกมลสิทธิ์ตำแหน่งคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอพัฒนานิคมโดยแรงบันดาลใจในการออกแบบชุดนี้นะครับแนวคิดมาจากผ้าโจงกระเบนให้เกิดความร่วมสมัยเน้นการวางลายผ้าโดยส่วนที่เป็นหางปลาสองข้างสามารถปรับออกได้เพื่อเป็นกางเกงครับ
อ้าว เพิ่งจะได้เห็นนะคะเปลี่ยนแปลงจากรูปลักษณ์ของผ้าโจงกระเบนมาเป็น กางเกง สวมใส่ได้หลายโอกาสและหลายแบบเลยทีเดียวนะคะ
ครับและทั้งสี่ชุดนั้นนะครับคือชุดที่ส่งเข้าประกวดจากอำเภอพัฒนานิคมครับ อำเภอนี้มีการพกป้ายไฟมาจากอำเภอพัฒนานิคมด้วยนะครับ น่ารักมากๆเลย และในอำเภอถัดไปนะครับเป็นการส่งเข้าประกวดจากอำเภอท่าหลวงครับซึ่งมีทั้งหมดสองชุดด้วยกันนะครับ สำหรับในชุดแรกครับแม่เป็นชุดชื่อว่าชุดอะไรครับ
ชุดแรกนี้นะ